เอ่อเมื่อวานทิ้งคำถามเอาไว้ว่าเทศนาในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
You know what? รู้หรือไม่
เดาความหมายอะไรถูก heavily เหรอ โอเค good เดี๋ยวนะ ขอข้อนี้ก่อนอ่าเมื่อวานบอกไปว่าอ่าอะไรนะ เทศนาคำว่าเทศนาเนี่ย ในภาษาอังกฤษคือขึ้นต้นด้วย P R E A C H เมื่อกี้นัดสอนว่าอยากรู้ใช่ปะ ตอนนี้รู้แล้วนะ เฉลยและ preach สะกดถูกปะวะสะกดถูกไหม ขอเช็คอีกทีได้ปะเพื่อความแน่ใจอ่าโอเค ถูกละ อืม right อ่ากลับมา โอเค preach ก็คือว่าเทศนานั่นเองอ่าเป็นได้ทั้ง verb เป็นได้ทั้ง noun. For example, stop that, don't preach me, I know what I'm doing. เล่นละครเก่งวะเก่งวะถ้าเก่งแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เย้ คลิกไลค์ด้วย เล่นเองเออเอง จะตลกไปถึงไหน รู้สึกวันนี้รู้สึกกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานจะแบบแรงไม่ค่อยเยอะ รู้สึกวันนี้โอเคแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ preach คือแบบ เฮ้ย พอแล้วไม่ต้องเทศแล้ว รู้นะว่าทำอะไรอยู่ Stop, don't preach me, stop preaching me, I know what I'm doing, stop doing that, I know I am adult. โอเค อ่า นั่นคือเป็น verb ใช่ปะหรือ preach, I hate you preach, I mean um ไม่ชอบเลยที่การ preach ของ you อ่ะ ไม่ค่อยจะโอเคเลย เฮ้ยเขาใช้แบบนี้ได้ปะได้เนาะ um um yes, I think uh, we can use that. Alright. um แล้วก็สมมุติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนักเทศนาล่ะจำได้ไหมอ่า tips อ่าหมายถึงเทคนิคที่ที่เคยบอกไว้ว่า ถ้าคำว่าเทศนาก็คือนักเทศคือเป็นบาทหลวงหรืออะไรเงี้ย คนที่เทศอ่ะ เติมอะไรเข้าไปครับ ที่มันจะกลายเป็นคนหรือว่าสิ่งของจากจากจาก verb ให้มันเป็น noun อีกแบบหนึ่งอะ noun ที่เป็นคนหรือสิ่งของ Yes, you got it right. เติม er preacher preacher ก็คือเป็นนักเทศไปเลยนะฮะ ก็คือเป็นเป็นนักเทศ คนที่เทศ เอ๊ะมันมีคำอื่นอีกไหมอะหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อ่า ก็คือนักเทศคือ preacher preacher นะฮะ ก็คือนักเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นเข้าใจกันแล้วเนาะ เมื่อวานบอกว่าจะมาเคลียร์เรื่องนี้เรื่องเทศนาสรุปว่าวันนี้เคลียร์ไปแล้ว และนั่นก็คือในช่วงของ you know what.
You know what? รู้หรือไม่